นั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหน
นั่นแหละตรง
ค่อยแล้วค่อยแล้วค่อยค่อยยิง
มีสองคนพ่อมีสองมาคนสองคน
แต่ระวังนะมันมีปืนกลระวัง หลบก่อนหลบได้หลบก่อน
ค่ะเดี๋ยวคุณพ่อเลือกด่านก่อนเลือกด่านก่อนเลือกโหมดก่อนค่ะเลือกโหมดก่อนพ่อเป็นโหมดอะไรอ่ะวันนี้ที่จะเล่นทั้งหมดสองเกมนะคะ ค่ะวันนี้จะได้เล่นได้ที่หนึ่งแต่ตอนนี้การจับคู่นะคะกดติดตามอุ้ยอย่าต่อยวันนี้เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ที่หนึ่งกันไหมคะวันนี้เรามาลุ้นกันว่าเราจะอยู่รอดกันไหมนะคะจะได้อันดับที่เท่าไหร่
พอ
ถ้าพลาดนี่คือจบเลยนะ บางทีพี่ก็อาจจะแบบเรียกเครื่องบินไม่ถูกนะคะแต่น้องๆทุกคนพี่ไลฟ์แล้วนะคะพ่อโดดลงตรงไหนตรงนี้เลยไหม
ตรงนี้แหละ
อ่า ไม่มีใครลงเอ้ยมีลงคนนึงอะพ่อไม่เป็นไรหนูฆ่าไม่ได้อยู่แล้วไม่มีใครลงพ่อตรงเนี้ยแถวๆเนี้ยเอ้ยหนูเจอหนูเจอหนูเจอมัน
เก็บปืน
พ่อครับป้องกันหนูด้วยนะเอ้ยหนูเจอหนูเจอพ่อยิงมันให้หน่อย
ยิงละ อืม
หนูยังไม่ได้อะไรเลยได้เพียงแค่ชุดเกราะอันเดียว
รีบรีบไปเก็บ
มันไม่มีของอะไรเลย ว่างเปล่า โอ๊ยโอ๊ย หนูหนู
โดนอ่ะ
หนูโดน
อยู่ไหน
ตรงนี้มันอยู่ตรงข้างหลังเนี่ย พ่อยิงเหรอ
ไม่ได้ยิงมันยิงกัน เห็นเขามาหลบอ่ะ
อืม
กลัว
ตอนนี้อยู่ชั้นสองนะพ่อไม่ต้องกลัวนะ
อืม
พ่อยิงเหรอ ทั้งที่หนูหันหน้าไปเนี่ยแหละ
ปล่อยมันยิงกันให้เสร็จก่อน
อืมแล้วค่อยให้มันเดินมาหาเราตอนนี้ยังมีแค่แป๊บซี่หนึ่งกระป๋องตรงเก็บของอยู่นะ
เก็บของอะไรก็ว่า
แต่ไม่รู้พี่จะพี่ว่าพี่จะเจอคนหรือเปล่าพี่นั่งโซฟาเราพ่อก่อน
เอาตอนตอน
เฮ้ คนปะเนี่ยไม่ใช่ค่ะทุกคน
พูดอย่างนั้นแหละ
อุ้ยเลือดหนูลดเลยเนี่ยมีคนฆ่าหนูอะพ่อเลือดหนูก็เลยลดเลย
มั่ว
ตอนนี้หนูกำลังไม่มียาเลยอะ ว่ายว่ายหนูโดนหนูโดน พ่อยิงเหรอ
มันยิงกันนี้เราไม่ได้
เฮ้ยพ่อฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้นี่ คือว่าคือเออคือว่าคือ พ่อถ้ามันมาพ่อยิงมันเลยก็ได้นะเออคือว่าคือ เออคือว่าคือ ผมอยากมีอะไรจะบอกคน แต่ว่า พ่อยิงเหรอพ่อคุณตรงนั้นแหละ
ปิดหน้าต่างเลยยุงเข้า
เออปิดประตูสิ
เอาละ
ปิดประทุนน่ะปิดประทุนน่ะปิดประทุนเหมือนนี้ด้วยปิดประทุนด้วย ถ้าไม่ใครเห็นเราอยู่ข้างในนี้เลยล่ะ
ตอนนี้เหลือกี่คนละ
ตอนนี้เหลือยี่สิบแปดคนแล้วพ่อ
ต้อง
คนตอนนี้เหลือยี่สิบแปดคนดูจากในจอพี่ได้นะ มันเหลือยี่สิบแปดคนนะคะพี่ยังฆ่าไม่ได้ทุกคนเลยเนี่ย
อันนี้
ปืนช็อตเฮดเองอ่ะพี่ได้ระเบิดมาห้าลูกนะคะพ่อพ่อเราไปกลางวงกันไหมวงบีบแล้วเนี่ย
เจอแล้วก็ ไปบ้านหลังนู้นดีกว่า
อืมไปกันว้าย ว้ายได้แฮร์รี่มา แฮร์รี่มากู้ชีวิตแล้ว อุ้ยขอเปลี่ยนปืนช็อตกันเป็นปืนนี้ดีกว่า นี่มีปืนนี้เลยโอเคได้กระสุนเพียบ
แต่ชั้นบนจะอันตรายนะ
ทำไมอ่ะ
มีมีคนมาเดินมา
ไม่จริงเหรอ
มีรอยเท้าเห็นเหรอ
ใช่ใช่ เขายิงมันเหรอ
ตายละ แล้วแกมันเดินมาแกไม่เห็นมันเหรอ
ไม่เห็น
มันขึ้นมาเฉยเลย
ขึ้นมายังไงขึ้นมาได้ไง
อ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะ
หนูไม่เห็นมันเลย หนูไม่เห็นมันเดินผ่านหนูด้วย
ดี ดีแก ดีมันไม่ยิงแก
พ่อหนูทิ้งชุดหมีพ่อไว้ตรงนี้แล้วนะ
อืม
เนี่ยชุดหมีพ่อเนี่ย
อืม
ข้างบนอันตรายใช่ไหมพ่อ
เดินไปดิ
ทำไมเดินไป
ไม่ชุบนะ
โอ๊ยหนูโดนหนูโดน
ไงไงนั่นไง
โอ๊ยหนูโดนพ่อหนูโดน
นั่นไง
เลือดเต็มเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้น พ่อพ่อโดนเหรอ โอ๊ยพ่อโดนหนูด้วยสิ
ต้องวิ่งให้เร็วที่สุด
พ่อหนูโดนหนูโดน โอ๊ยหนูโดนหนูโดนเฮ้ยพ่อมาชุบหนูโดนเลย
เดินข้ามไปเลยข้ามตรงก้อนหิน
ชุบหนูหน่อยชุบหน่อย
ดูเฉยๆสิ ดูเฉย
เออตาย
ตายละ
ตายทั้งคู่เลย
เรียบร้อย
<laughs> ทำไมพี่เกิดปุ๊บตายปั๊บเลยอ่ะอย่าให้เหมือนตอนนั้นนะเกิดปุ๊บตายปั๊บอ่ะพ่อเตรียมตัวเลยตามได้ที่ Facebook กับ YouTube นะคะพิมพ์ไปว่าช่อง
แกมมี่อาราว
แกมมี่อาราวนะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่จะเริ่มเล่นแล้วเนาะจะอยู่ในกล่องจนกว่าเครื่องบินจะมาทุกคนพี่ขึ้นเครื่องบินแล้วนะ แถบทะเลทรายอีกต่างหาก อ้าวทำไมฝั่งนี้เป็นสีเขียวฝั่งนี้เป็นสีแดงล่ะครับลงตรงไหนพ่อ ไม่เอาตรงนี้นะตรงนี้ไม่มีบ้านมีแต่ถนน
เอาตรงที่มันบ้านน้อยๆคนไม่ได้ลงน้อยๆตรงเนี้ย
ข้างหน้าไหม เออไม่มีใครลงเลยพ่อ
เราจะได้แบบเราจะได้หลบจนอยู่รอด
ไม่มีใครลงสักคนเลยนะทุกคนมีโกดังสินค้าเนี่ย ว่าหนูต้องลงตรงหินตรงนี้แน่เลยมีหนูได้
มีคนมีคนนะแกมระวังนะ
ค่ะ
แต่มีคนที่เก็บปืน บ้าน
นั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหน
นั่นแหละตรง
พอยแล้วพอยแล้วเขาจะช่วยยิง
มีสองคนพ่อมีสองมาคนสองคน
แอมระวังนะมันมีปืนกลระวัง หลบก่อนหลบได้หลบก่อน
งั้นหนูจะเอาปืนใหม่โอ้จะมาเยี่ยมก็ไม่บอกเนาะพ่อเนาะ
ให้หนูหลบได้หลบก่อนนะ
ค่ะ
มีปืนกล
กำลังเก็บปืนอยู่ โอ้ยหนูโดนหนูโดนโอ้โอ้โอ้ไม่ตายไม่ตาย
ตายปะ
โดนอยู่โดนอยู่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้
ไอ้ไรละ ไปละ
มาสิ
ไม่ไม่ไม่แกหลบไปหลบไปหลบไป
ไปสู้กับมันเลยนะ พอวิ่งมาวิ่ง
แกได้ปืนกลเหรอ
ใช่ได้ปืนกลมา
โอเค
สิบสิบสี่ยี่สิบสี่นัดอะ
มันตายแล้ว
ยัง กำลังเพิ่มกระสุนอยู่เนี่ย
โอเค ดูมัน
นี่เนี่ยเจอมันแล้ว จะไปไหน นั่นมันตายแล้วมันจะตายแล้วติดบั๊กหรือไงเนี่ยมันติดบั๊กเนี่ยพ่อ แล้วพ่อกระสุนหนูหมดแล้วอะ ทำไมดีอะ
โอ้ยพ่อตายว่ะ
เอ้า ทำไมอะ ฉันต้องตายกับพ่อ
ไม่ไม่หนูสู้มันดิมันมีแค่สองคนมันอยู่ตรงพ่อเนี่ย
ไม่พ่อกระสุนหนูหมดหมดแล้ว
อ้าว สวยอะ
กระสุนหนูหมดนั้นแล้วหนูต้องวิ่งไปให้มันยิงแล้ว
ไปหาไปเก็บดิไม่เอาไป
ไม่ไม่หนูจะยอม
ยอมอะไรล่ะ
หนูจะยอมให้มันยิงหนูเลย
สู้ดิ
มาพวก เออ
อะไรวะ
ดีมาก ไปจานที่สามเลยครับผม
<laughs>
ตายที่สามเราต้องชนะครับผม ตายเพื่อพ่อไง เราตายกับพ่อไงพ่อไปไหนก็จะไปกับพ่อไงเตรียมตัวเตรียมตัวสิ
กด แกไม่กด
กดแล้วเนี่ย
อ่ะ
ตึกปะตึกปาตึกปาตึกปาตึกปะตึกปาตึกปาอ้ายไปแล้ว <laughs> พ่อวิ่งตามหนูบ้างดิ <laughs> ไปแล้วเว้ย มาอยู่รอแล้ว
อันนี้เราอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
ใช่ <laughs> ไงพอโดดตรงลงไหนเนี่ยตรงนี้ไหมเนี่ย อ้ายตายแล้ว ต้องได้ปืนสักหน่อย
ปืนให้ดีก็
พ่อหนูไม่มีปืนเลยอ่ะ
เอาหา
โอ๊ยหนูโดนหนูโดนโอ๊ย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 โดนโดนโดนยังไม่ตายพ่อ
ตายยัง ไหนอยู่บ้านนั้นนะ
เออใช่
เออแกมแกมหนีมันบ้านหลังเนี้ย
ใช่ใช่มันหนีมาหาพ่อเนี่ย แต่หนูไม่แต่หนูเอ้ยพ่อมีข้างหลังพ่อข้างหลังพ่อ
มีคนเดินมา ยิงมันดิ
เอ้ยหนูไม่มีกระสุนไง อีกตาหนึ่งได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะ
อ่าได้ได้
โอ้ยหนูไม่มีกระสุนไง
อะไรวะ
หนูบอกว่าหนูยังเก็บกระสุนไม่ได้
แล้ววันนี้ ดี
คนมันลงเยอะแอะ พ่อ ไม่พ่อมีน้ำแข็งมีบ่อน้ำพุออนเซ็นด้วยอะ บ่อออนเซ็นนะคะทุกคน มีคนโดดลงไปเต็มเลยอ่ะ
ตอนนี้ สามแยก
โอ้ตรงนี้ไม่มีน้ำอุ้ยมีมีโอ้โห เปิดมาแล้วก็เจอบ้านอุ้ยพ่อได้ปืนได้ปืนอยู่ได้ปืนอยู่แต่ปืนนี้ไม่ดี เพราะตอนนี้กระสุนหนูน้อยนะครับพ่อรู้ไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีคนจะสู้กับมันให้เยอะๆเลย พ่อยิงเหรอ
ไม่ยิง
หรือมันยิง
คน อุ้ยมีคนมาแต่โดนยิงเหรอ
ไม่ได้โดน
นั่น
โอ้ยพ่อพ่อหนูโดนหนูโดนหนึ่งหนูโดนหนึ่ง
ตายละ
โอ้ยโอ้ยหนูก็โดนนิดหน่อย แต่เลือดหนูก็มีโอ้ยโอ้ยมันอยู่กับหนู
ยิงมาดิ
ตายแล้วตายแล้ว
เด็กตัวนึงอยู่นี่
แก จะคานไปไหนฮะฮะนี่ นิสัยไม่ดีเลยนะมาปล้นบ้านคนอื่นเนี่ย
เอ๊ะ ตรงนี้ตายละ
เฮ้
จำค่าตายยัง
ข้าตายแล้วค่ะ สบายใจเฉยเลยแบบนี้ อ๋อฮะเราอยู่กลางวงพอดีเลยพ่อโอ้ยหนูโดนหนูโดน
อ่า หลบดิหลบดิ
อุ้ยมันยิงหนูอยู่
หลบดิหลบ
หลบแล้วหนูหลบแล้ว โอ้ยโอ้ยหนูโดน
ตายปะ
ไม่ได้ไม่ตายไม่ตายกำลังเพิ่มเลือดอยู่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างตึกตึกตึกเนี่ยตึกที่หนูอยู่เนี่ย
อยู่ไหนวะ
ก็ลองดูดิข้างล่างอ่ะ
ดูอยู่ไม่เห็น
โดนหนูโดนหนึ่งดอกแล้ว
ตายปะหลบดิหลบหลบหลบไหนก็ได้
หลบแล้วเพิ่มเลือดแล้วเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ย พอวิ่งขึ้นมาหาหนูเร็ว
ขึ้นหาเลยพ่อมองหา
มันมีสองตัวใช่ทุกคน
อุ้ยตายแล้ว
อ้าว
ยิงโคตรแม่นเลย พอตายละ
เดี๋ยวหนูสู้กับมันให้
อืมดูเลย แอมจัดการ
มา พ่อดูหนูเล่นไปก่อนได้ปะ
พอดูอยู่หนูเล่นเลยเล่นสู้กับมันเลย
หลบอยู่ในบ้านอ่ะ บอกแล้วอย่าลงไป เฮ้ยเจอ
เรียบร้อย
วันนี้นะคะ พี่ขอลาไปแค่นี้นะเดี๋ยววันนี้เราก็แพ้กันนะคะ
วันนี้
ในที่สุดเราก็แพ้นะคะ เดี๋ยวจะเรียกอาจารย์บาพรุ่งนี้เราจะมาสู้ใหม่ ใครนะคะ ใครเล่น PUBG แล้วยิงพี่ พี่จะตีได้ไหมหน้าสามนี้เลย
นอนก่อนนะ
ต้องขอตัวไปก่อนนอนก่อนนะคะน้องๆทุกคน
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาต่อกันใหม่สามตอนนะคะ